ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นี้
ดื่มอะไรดีครับ
แลคตาซอย
แลคตาซอยมาแล้วครับแลคตาซอยขวดโต
น้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอยอาหารเสริมรสเข้มมันดื่มลื่นคอตลอดขวด
แลคตาซอยยังไม่ขึ้นราคา
สงครามแห่งความรัก ไม่มีชนะ และพ่ายแพ้ ทิ้งไว้เพียงแต่ ความเจ็บปวดหัวใจ พบกับบทเพลงที่อิ๋วทุ่มเทความสามารถอย่างเต็มที่ได้ใน หยาดฝนผลงานเดี่ยวชิ้นแรกของอิ๋วนะคะ
โอนาฟให้ผลในการรักษาโรคผิวหนังที่เกิดจากเชื้อราเช่นน้ำกัดเท้าฮ่องกงฟุตคันตามนิ้วมือนิ้วเท้าอันเนื่องมาจากเชื้อรา กลากเกลื่อนเชื้อราบนหนังศีรษะโทนาฟ
อืมอาหารมื้อนี้อร่อยจริงๆ
ฝีมือชุดประหยัดของแม่ประนอมเขาค่ะมีสามชนิดรวมกันสี่สิบห้าบาทลดเหลือเพียงสามสิบเก้าบาทซื้อมาสามชุดก็แถมเสื้อมูลค่าสามสิบบาทฟรีหนึ่งตัวสวยไหมคะคุณพ่อ
ชุดประหยัดผลิตภัณฑ์น้ำพริกเผาไทยแม่ประนอมหมดเขต ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นี้
สุขภาพดีเป็นสิ่งที่เราเราท่านท่านต้องการใช่ไหมคะตราเกษตรแนะนำอาหารเสริมสุขภาพสมัยปู่ย่าตายาย
ถั่วเขียวผ่านกรรมวิธีสุกเร็วตราเกษตรสะดวกมากเพราะคัดล้างอบฆ่าเชื้อแล้วต้มได้ทันทีหลังน้ำเดือดสิบนาทีเติมน้ำตาลทราย
อืมอร่อยอย่าบอกใครเชียว
ตราเกษตรผลิตผลเพื่อสุขภาพคู่ความอร่อย
ช่วยเกษตรกรไทยใช้ตราเกษตรสิคะ
คงเป็นครั้งเดียวและไม่มีครั้งใดที่จะรวบรวมบทเพลงให้สมบูรณ์และคุ้มค่าเท่าครั้งนี้ สิบแปด อมตะ
จากจอมขวัญไม่เห็นหน้าน้องวันแสนจะเศร้ารม มาลุลี เป็นที่สุดท้าย
อาร์ เอส รวมเพลงคู่เงินล้านชุด สิบแปด อมตะวางตลาดแล้วโดย อาร์ เอส Sound
ปลวกขึ้นมดชุมมอดกินใช้เคมีอัศวินชนิดฉีดพ่นกำจัดปลวกด้วยตนเองได้มีหัวฉีดชนิดพิเศษสามารถฉีดเข้าถึงรังปลวกใช้สะดวกประหยัดอัศวินดีจริงๆ
อืมอาหารมื้อนี้อร่อยจริงๆ
ฝีมือชุดประหยัดของแม่ประนอมเขาค่ะ น้ำพริกเผาผสมต้มยำกุ้งน้ำจิ้มไก่ น้ำพริกแมงดาสามอย่างรวมกันราคา สี่สิบห้า บาทเขาลดเหลือเพียง สามสิบเก้า บาท ซื้อมาสามชุดก็แถมเสื้อมูลค่า สามสิบ บาทฟรีหนึ่งตัว สวยไหมครับคุณพ่อ
ชุดประหยัดผลิตภัณฑ์น้ำพริกเผาไทยแม่ประนอมหมดเขต ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นี้
ยาขมชนิดเม็ดตราใบห่อแก้ร้อนในกระหายน้ำยาขมชนิดเม็ดตราใบห่อแก้ไข้ตัวร้อนยาขมชนิดเม็ดตราใบห่อเป็นยาระบายอ่อนๆยาขมชนิดเม็ดตราใบห่อตำรับเดิมต้องมีรูปในห้างตราใบห่อเป็นสำคัญ
ขณะนี้มียาหวานตราใบห่อและยาขมชนิดต้มตราใบห่อจำหน่ายแล้ว
เกษตรกรจะได้รู้